อ่ะมาฟัง CaseStudy กันเลย บิดาของผมเสียชีวิตตั้งแต่ผมอายุได้หกขวบ ส่วนมารดาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สี่หก พ่อของผมเป็นชาวจีน เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ พ่อเป็นคนที่ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่จัดมาก เหล้าที่ดื่มนั้นท่านดื่มแบบเพียวๆ ไม่ต้องผสมโซดาเลยครับ ส่วนบุหรี่ก็สูบจัดมาก ซึ่งสมัยนั้นบุหรี่จะบรรจุอยู่ในกระป๋อง กระป๋องหนึ่งก็มีห้าสิบมวน ท่านก็สูบวันละมากกว่าหนึ่งกระป๋อง ประกอบกับท่านมีอาชีพเป็น surveyor ที่ตรวจสอบคุณภาพข้าว ท่านจะเป็นคนชี้ขาดว่าข้าวที่นำมาส่งนี้เนี่ยได้คุณภาพหรือว่าไม่ได้ ดังนั้นน่ะท่านจึงมักจะได้รับของกำนัลเป็นบุหรี่จากคนขายข้าวอยู่เสมอ จึงทำให้ท่านมีบุหรี่สูบได้อย่างสบาย จากผลของการดื่มเหล้าและสูบบุหรี่จัด พ่อจึงล้มป่วยด้วยโรควัณโรคปอดอยู่ สามถึงสี่ ปี แต่ก็ไม่ยอมไปรักษาตัว อาการป่วยก็ลุกลามจนถึงขั้นเป็นมะเร็ง ร่างกายก็ซูบผอมมาก อาเจียนออกมาเป็นเลือดเยอะมาก ใช้กระโถนลองได้ครั้งละเป็นกระโถน เป็นอยู่อย่างนั้นเกือบปี พ่อก็สิ้นชีวิต ส่วนแม่ของผมนั้นน่ะได้ละสังขารเมื่ออายุ เจ็ดสิบเก้า ปี แม่ผมเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในด้านการทำอาหาร เพียงเห็นคนอื่นทำก็เอามาดัดแปลงให้เป็นสูตรของตัวเองได้ เมื่อต้องเป็นม่ายตั้งแต่อายุ สามสิบแปด ปี ก็อดทนทำมาหากิน โดยการขายอาหาร เช่นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ข้าวมันไก่โจ๊ก เป็นต้น เลี้ยงดูลูกๆทั้งหกคนด้วยความยากลำบาก จนเรียนจบกันหมดทุกคน และความที่ท่านเป็นคนจีน จึงต้องมีการเชือดไก่ไหว้เจ้า เมื่อถึงช่วงวันตรุษวันศาสตร์ของชาวจีนตลอดมา เมื่อผมเข้าวัดก็บอกให้แม่เลิกฆ่าไก่ แต่แม่ก็ยังไม่เลิก บอกว่าซื้อเข้ามานะมันกินไม่อร่อย เพิ่งจะมาเลิกทำเมื่อตอนอายุย่างเข้าสู่วัยชราแล้ว แม่ผมจะมีโรคประจำตัวคือ เมื่ออากาศชื้น จะมีอาการไอมาก บางครั้งไอจนตาแดงก่ำ นอนไม่หลับ ตอนท้ายชีวิตร่างกายแม่ก็ซูบผอมมาก หลังโกงเล็กน้อย ตามัวเป็นต้อกระจกจนต้องเปลี่ยนเลนตาทั้งสองข้าง ในช่วงสามเดือนสุดท้ายของชีวิต ท่านมีอาการป่วยหนัก เนื่องจากมีไข้ไอมีเสมหะมาก หมอบอกว่าปอดท่านเสื่อมมากแฟบเหลือเล็กนิดเดียว เก็บออกซิเจนได้น้อย ดังนั้น ทุกครั้งที่ป่วยหนักและต้องเข้าโรงพยาบาล ท่านต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทุกครั้ง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจซึ่งต้องใส่ท่อสอดลงไปในลำคอ ให้อาหารทางสายยางซึ่งต้องสอดสายยางลงไปทางช่องจมูก และเนื่องจากมีเสมหะมาก ทำให้หายใจไม่สะดวก หมอต้องทำการซักชั่นด้วยการใส่สายยาง ลงไปในคอและดูดเอาเสมหะออกมา ซึ่งแม่บอกว่าเจ็บมาก แม่ผมท่านเป็นคนอบอ้อมอารี รักญาติพี่น้องและลูกหลาน ใครเดือดร้อนมาหาท่านท่านก็ให้ความช่วยเหลือตลอด แม่ชอบทำบุญใส่บาตรพระวันละหนึ่งรูปทุกวัน จนเมื่ออายุมากขึ้นทำไม่ไหว ก็อธิษฐานแล้วก็ให้ลูกชายคนเล็กไปใส่แทน มาเริ่มทำบุญกับหลวงพ่อเมื่อผมเข้าวัดพระธรรมกายตั้งแต่วันวิสาขบูชา ปีพศสองห้าสองหก มากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังทรัพย์ เรียกว่าได้ทำบุญเกือบทุกบุญที่หลวงพ่อบอกนะครับ ผมอยากทราบว่าคุณพ่อตายไปสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย ตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหน และคุณแม่ล่ะ อยู่ที่ไหน ตอนท่านเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆผมไม่พูดเรื่องบุญที่ท่านเคยทำให้ท่านฟัง ท่านจะได้ยินไหมครับ คือหลังจากเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็พูดตามไปเรื่อยๆ คืออาจจะเข้าใจว่าท่านอยู่แถวๆนั้น และในระหว่างสวดพระอภิธรรมท่านมาฟังสวดหรือเปล่าครับ ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง มีครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แม่เล่าให้ฟังว่า แม่ไม่อยากเป็นภาระให้ลูกๆแม่จึงนึกในใจว่า ข้าพเจ้าอยากตาย จะได้ไม่เป็นภาระต่อลูก ก็ได้ยินเสียงดังมาก ดังจนตกใจเลย ลืมตาโพลงอ้าปากค้าง และไม่กล้านึกแบบนั้นอีกเลย ถามว่าเสียงที่แม่ได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรครับ เนื่องจากแม่ผมเป็นชาวจีนยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวจีนค่อนข้างเคร่งมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการทำพิธีกงเต็ก ถึงกับสั่งไว้ว่าเมื่อท่านตายแล้ว ต้องทำพิธีกงเต็กให้ท่านด้วย ซึ่งผมก็ได้พยายามอธิบายกับญาติพี่น้องว่าทำไปมันก็ไม่ได้อะไร คนที่ตายแล้วก็ต้องการแต่บุญอย่างเดียว ซึ่งบางคนก็ให้เหตุผลว่าก็แม่สั่งไว้เนี่ย ต้องทำตามคำสั่ง ผมก็ให้เหตุผลตอบว่า แม่ก็สั่งไว้อย่างนั้นนะเพราะแม่ไม่รู้อ่ะ เมื่อตายแล้ว แม่เขาคงรู้แล้วว่าเขาต้องการบุญอย่างเดียว การที่เราทำบุญให้น่ะดีกว่าที่ทำตามที่แม่สั่ง แม่น่าจะรู้สึกขอบคุณลูกมากกว่าที่จะมาผูกโกรธ ที่ขัดคำสั่งอย่างที่เขากังวลกัน แต่ผมเพียงเสียงเดียวก็ไม่อาจจะทานความต้องการของญาติพี่น้องได้ จึง จะมีพิธีกงเต็กในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย สี่หก คุณครูไม่ใหญ่ครับ เห็นคุณแม่ผมท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง เมื่อลูกๆจัดพิธีกงเต็กให้ท่าน อย่าลืมนี่เรื่องฝันในฝันกันนะ พ่อ ก่อนตาย เห็นคตินิมิตดำมืด ใจท่านเศร้าหมองมาก จึงดำดิ่ง ลงไปในมหานรกขุมห้าทันที ด้วยกรรมเหล้าและบุหรี่ที่เป็นอจินกรรม ได้ถูกนายนิรยาบาลจับกรอกน้ำกรดสีดำ สลับกับเอาบุหรี่ยักษ์สูบพ่นควันกรด และอีกหลายลีลา ดังที่เคยเห็นในภาพที่นำมาให้ดูนั่นแหละจ้ะ ภาพที่สูบบุหรี่คือดื่มเหล้าแล้วสูบบุหรี่เนี่ย ดื่มเหล้าแล้วจะโดนอะไรบ้างสูบบุหรี่อะไรบ้างเยอะแยะนั่นน่ะ แต่คงไม่เอามาฉายซ้ำ เราเดินหน้าไปเลย เอาไว้ไปดูเองดีกว่า และอีกหลายลีลา ดังที่เคยเห็นในภาพที่นำมาให้ดูนั่นแหละจ้ะ ทำให้กายที่ผอมดำใหญ่ปานภูเขาของท่านน่ะแหลกแหลวแป๋วไปแล้ว ทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในมหานรกนี้อีกยาวนาน บุญที่ลูกอุทิศไปให้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับ แต่ไปรอคอยอยู่ที่ในยมโลก ได้ปรากฏอยู่ในบัญชีบุญแล้ว แต่อย่างไรก็ตามให้ลูกทำบุญอุทิศไปให้เรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านคุมบุญให้เนี่ยอย่าขาด บุญนี้ก็จะได้ค่อยบรรเทาเบาบาง วิบากกรรมของท่านในมหานรก และถ้าเมื่อใด โลกเข้าถึงพระธรรมกาย ก็จะไปช่วยท่านได้เหมือนอย่างที่คุณยายอาจารย์ของเรานะจ้า ส่วนแม่ตายอายุเจ็ดสิบเก้าปี ก่อนตายก็พยายามนึกถึงบุญ แม้จะเจ็บป่วยทรมานขนาดไหนก็ทำตามที่ลูกได้บอกท่าน ทำให้ท่านนึกถึงบุญได้ แต่ก็สลับกับการระลึกถึงการฆ่าสัตว์ เพราะบางช่วงท่านทรมาน ท่านก็นึกเอ๊ะทำไมเราป่วยทรมานนักนะ เราคงไปฆ่าสัตว์ตรงนั้นตรงนี้มั้ง ก็ระลึกสลับกัน ทำให้ภาพเหล่านั้นมาฉายให้เห็น เป็นระยะคือเดี๋ยวก็ภาพบุญเดี๋ยวก็ภาพบาป ใจของท่านก็ไม่ถึงกับหมองแต่ก็ไม่ใสมาก จึงไปเกิดเป็นครุฑในสวรรค์ชั้นจตุทันที ไปแบบหลับแล้วตื่นอยู่กลางวิมานทอง ในหมู่ครุฑชั้นดี คือเกิดแบบโอปปาติกะ มีขนสีทอง มีเครื่องประดับแบบเทพธิดาไม่ได้เปลือยกาย คือข้างล่างก็เป็นนกเห็นครุฑตรงนั้นไหม นั่นแหละแล้วก็มีเครื่องประดับแบบเทพธิดา ขณะนี้กำลังนั่งอยู่ท่ามกลางบริวาร อ่านมาถึงตรงนี้ เขามักจะว่ามันเป็นเทพนิยายนะ ชักจะไม่ค่อยเชื่อว่า นาคยักษ์คนธรรพ์ครุฑมีจริง ครุฑมีจริงๆนะ นี่ฝันในฝันนะ มีหลายประเภททีเดียวครุฑ มีครุฑชั้นสูงครุฑชั้นกลางครุฑชั้นล่าง ครุฑที่เกิดในกำเนิดทั้งสี่ เกิดแบบโอปปาติกะเกิดแบบชราพุชะ เกิดในครรภ์มารดา เกิดแบบอัณฑชะ ในฟองไข่ เกิดแบบสังเสทชะ ในเหงื่อไคล ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง เกิดในกำเนิดได้ทั้งสี่ทีเดียวเลย มีตั้งแต่ พื้นมนุษย์ ป่าหิมพานต์ ป่าไม้งิ้ว ถึงชั้นจตุ มหาราชิกา เรียงขึ้นไปอย่างนี้มีหลายพันทีเดียวหลากหลายพัน ตั้งแต่ขนสีธรรมดาสีโน้นสีนี้ก็ทั้งสีทอง คุณแม่ได้เป็นขนสีทอง แปลงกายได้ ท่านเกิดแบบโอปปาติกะ ครุฑชั้นสูงนี่จะเกิดแบบโอปปาติกะคือจะมีชีวิตอยู่เหมือนเทพธิดาเหมือนเทวดาอย่างนี้ แปลงกายได้แต่ก็ปกติก็จะเป็นครุฑข้างล่างก็จะเป็นนก ข้างบนก็เป็น เป็นเหมือนอย่างนั้นแหละที่เห็นนั่นแหละ เนี่ยโอ้ยน่าศึกษา ครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะนี่ จะเสวยสุทธาโพธอาหารทิพย์แบบเทวดา ครุฑบางประเภทที่ผูกเวรกับนาคก็กินนาค จะมีวิธีกินนาคนะ ครุฑบางประเภทกินผลไม้ มังสวิรัติ ครุฑบางชนิดแปลงกายแล้วไปทำอะไรได้หลากหลายทีเดียว กินทั้งผลไม้ก็มีคือหมายความผลไม้ก็กินด้วย กินเนื้อก็กินอีกเนี่ยมันมีหลากหลาย และครุฑบางประเภทเนี่ยผูกเวรเอาไว้กับสัตว์นรกในยมโลก สมัครใจไปเป็นเจ้าหน้าที่ก็มี ไปแปลงกายเป็นโน่นเป็นนี่ นี่ท่านเสวยสุทธาโภช ต้องใช้คำว่าเสวย ไม่ได้กินนาค อาหารทิพย์แบบเทวดาเลยแหละ ที่เกิดขึ้นที่กลางวิมานเพราะอันนี้เกิดบนชั้นจตุมหาราชิกา นี่จำได้ไหมทีนี้ครุฑตั้งแต่พื้นมนุษย์ ป่าหิมพานต์ป่าไม้งิ้วป่าไม้งิ้วมันจะสูงกว่าหิมพานต์หน่อยมันอยู่เชิงเขาสิเนรุนั่น แล้วก็เลยขึ้นไปก็ชั้นจตุมหาราชิกาแล้วก็ชั้นดาวดึงส์ เมื่อท่านตายแล้ว ลูกไปเดินพูดเรื่องบุญซ้ำๆนะท่านไม่ได้ยิน ก็ท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ เวลาสวดพระอภิธรรมก็ไม่ได้ลงมาเพราะ ไปอยู่ตรงโน้นแล้ว เสียงดังที่แม่ได้ยินตอนนึกเบื่อสังขาร กลัวจะเป็นภาระของลูกนั้น คือเสียงกรรมนิมิต ที่ตัวได้ฆ่าไก่เอาไว้ ก่อนไก่ถูกฆ่ามันจะร้องเสียงดัง แต่ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ใกล้จะละโลกเสียงมันจะดังกว่าปกติมาก ดังมากจนกระทั่งกลัว กลัวทีเดียวแหละ พอตายแล้วก็ไปเกิดเป็นครุฑทันทีตอนนี้ท่านกำลังเรียนรู้ชีวิตใหม่ที่ตนเองไปเกิด ไม่ได้สนใจว่าลูกจะทำกงเต็กไปให้ แม้ในขณะนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องกงเต็ก และท่านก็ไม่ได้เห็นกงเต็ก ส่วนกงเต็กที่ทำไปก็ไม่ได้อะไรที่เป็นบุญ ได้แค่ความสบายใจ ที่ทำตามแม่สั่ง และทำตามประเพณีที่สืบทอดกันมา เพราะว่าประเพณีเนี่ยเป็นประเพณีของนักคิด คิดว่าถ้าตายไปแล้วเราอยากจะมีอะไรเราก็ทำเอากระดาษอยากได้รถก็ทำกระดาษเป็นรถอยากมีบ้านก็ทำกระดาษเป็นบ้าน อยาก มีคนรับใช้กระดาษเป็นคนรับใช้ อยากมีอะไรเราก็ทำทำไป เผาแล้วก็ได้อ่ะงั้นก็ดีสิ มันเป็นเรื่องของนักคิดที่ตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมา แล้วก็นักขาย คือจะได้ขายอุปกรณ์ในการทำกับนักพิธีกรรม จะได้ทำพิธีมันก็จะได้เป็นทางมาทางหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความสะดวกสบายขึ้นมันก็จะผูกพันกันไปอย่างนี้ มันจะไปเป็นบุญได้ไงถ้าจะเป็นบุญต้องมาทำให้มันถูกหลักวิชา เอามาถวายกันเนื้อนาบุญนะ หรือ ทำบุญกับคนยากคนจนอะไรต่างๆสงเคราะห์โลก กลับมาทำบุญกับเนื้อนาบุญกับนักบวช พระภิกษุสงฆ์อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สิ่งที่แม่ต้องการในขณะนี้คือ บุญเท่านั้นที่ทำอย่างถูกหลักวิชา และก็ถูกเนื้อนาบุญด้วยจ้า นี่ก็เป็น CaseStudy สำหรับคืนนี้